วิมลไซนิ่มนวลนักเขียนซีไรต์จากนวนิยายเรื่องอมตะ จริงๆมีนิยายดีๆมากมายเช่นงู คนทรงเจ้าดวงเดือนในห้วงน้ำ และอื่นๆอีกมาก คุณวิมลไซนิ่มนวลโพสต์ข้อความใน Facebook เรื่อง ความเท่าเทียมของอมนุษย์ ฟังไม่ผิดครับ หัวข้อชื่อว่าความเท่าเทียมของอมนุษย์ คุณวิมลบอกผมเก็บคำพูดนี้ของคุณไว้แล้วมันก็ผ่านมาให้เห็น มันยืนยันว่าคุณเก่งแต่ใส่ร้ายป้ายผิดให้คนอื่น ไม่เคยดูตนเองว่าทำอะไรไปบ้าง ก่อนมีพรรคส้ม เคยมีเด็กๆและคนหนุ่มสาวต้องออกไปกลางถนนหรือไม่ ชู3 นิ้วประท้วงทำลายเผาโห่ไล่เจ้าหรือไม่ ใครปลุกปั่นสร้างเรื่องเท็จยัดใส่สมองของพวกเขา คุณเห็นคนเหล่านั้นเป็นอะไร เห็นพวกเขามีชีวิตอย่างเดียวกับคุณหรือไม่ คุณคิดไม่ได้ใช่ไหม คุณคิดไม่ได้หรอกครับเพราะคุณไม่อินกับชีวิตของพวกเขา ไม่ได้เห็นคุณค่าของชีวิตคนจริงๆคุณมองพวกเขาเป็นแค่เครื่องมือสำหรับบรรลุสู่อำนาจของคุณ พวกเขาติดคุก ตายในคุก เสียอนาคต แตกแยกในครอบครัวทะเลาะกับพ่อแม่ ทะเลาะกับครูอาจารย์ พวกคุณกลับกล่าวโทษกฎหมายกล่าวโทษกระบวนการยุติธรรมกล่าวโทษเจ้า กล่าวโทษทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นตัวคุณเอง มือของคุณและพวกคุณทั้งขบวนส้ม ไม่ได้เปื้อนเลือด แต่เป็นมือที่ผลักเด็กและหนุ่มสาว ออกไปสู่คุก สู่ความตาย และเสียอนาคต มันเป็นมือของฆาตกร แต่คุณกลับลอยหน้าว่าตนและพวกตนเป็นผู้บริสุทธิ์ ผู้อื่นทั้งประเทศผิด และมือเปื้อนเลือด ไม่ว่าพวกคุณจะบรรลุถึงอำนาจที่คุณกสันหรือไม่ก็จงจำไว้ว่ามือของคุณและพวกคุณที่ชู3 นิ้วมือที่ชูกำปั้นในโลกออนไลน์และบนท้องถนนนั้นคือมือของฆาตกรต่อเนื่องเลือดเย็น น้ำลายของคุณและพวกคุณไม่สามารถชะล้างความชั่วร้ายภายในรูปร่างและท่าทางโออาของคุณได้ ส่วนผมก็รอกงล้อแห่งกาลเวลาจะบดขยี้คุณและพวกคุณ นี่คือโพสต์ของคุณวิมลไซนิ่มนวลครับ เอาคำของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ มาประจาน มาย้อนแย้ง มาอธิบาย เราดูคำพูดของพิธากันให้ชัดๆหน่อยครับ The blood of innocent children is on your hands. เลือดของเด็กผู้บริสุทธิ์เปื้อนมือของคุณแล้ว พิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย เป็นนักประดิษฐ์วาทกรรม แต่ไม่ใช่คนที่เคยต้องรับผิดชอบอะไร เคยให้ท้ายเด็กที่ติดคุกว่ามองไปในตาก็เห็นลูกสาวของผมอยู่ในนั้น มันไม่เคยไปดูดำดูดีเด็กพวกนี้นะครับ เจ็บก็เจ็บป่วยก็ป่วยตายก็ตาย เด็กพวกนี้เป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองของคนอย่างพิธาธนาธรช่อและปิยบุตร 3-4 ชื่อที่ผมเอ่ยมาเคยลงไปสู้ในปัญหาใดของประชาชนกลุ่มใดเป็นพิเศษไหมครับ ในยามปกติที่เขาไม่ต้องการอำนาจทางการเมืองเขาเคยเห็นหัวกบาลพวกคุณไหมครับ คนเหล่านี้ทำมาหากินอะไรครับเขาลำบากเหมือนพวกคุณไหมฮะ ในเวลาที่คุณไปสู้เพื่อเขาสู้กับเขาสู้แทนเขา ใครถูกแจ้งความดำเนินคดีครับ ใครติดคุกครับ ใครตายในคุกครับใครต้องลี้ภัยออกนอกประเทศครับ ตั้งแต่ธนาธรลงเล่นการเมืองจนถึงบัดนี้ คุณเคยเห็นธนาธรทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมครับ คุณเคยเห็นพันนิกาทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมครับ คุณเคยเห็นปิยบุตรทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนสำเร็จไหมครับ และเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเขาเป็นเรื่องเราธนาธรพันนิกาปิยบุตรและพิธาเคยฝันถึงอนาคตของใครไหมครับ นอกจากหมกมุ่นกับความต้องการของตัวเองและใช้คนที่นิยมชมชอบตัวเองเป็นอำนาจทางการเมือง พวกเขาเคยสนใจไหมครับว่าคุณเรียนจบแล้วชีวิตพวกคุณจะเป็นยังไง พวกเขาจะแก้รัฐธรรมนูญ พวกเขาจะยกเลิกมาตรา 112 พวกเขาจะตัดงบทหาร อะไรคือความฝันเกี่ยวกับอนาคตของพวกคุณนะครับ เด็กอายุ18เด็กมัธยมเด็กมหาวิทยาลัยวัยทำงาน อะไรคือสิ่งที่คนเหล่านี้ฝันเพื่อคุณและหมกมุ่นกับมันผ่านมา3 ปี 5 ปี 7 ปีเขาก็ยังหมกมุ่นอยู่อย่างนั้นเพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มีไหมครับ เขาสู้อะไรในนามของคุณครับ เขาปลุกระดมพวกคุณให้สู้ในนามของพวกเขาตอบสนองความต้องการของพวกเขาทั้งนั้นธนาธรไม่ได้เดินลงสู่ถนนการเมือง เพื่อเติมเต็มชีวิตคนอื่นแต่พยายามเอาพลังจากชีวิตคนอื่นมาเติมเต็มความกระสันส่วนตัว ฝันเฟื่องของตัวเองเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของไทย ครับ เขาไม่ต้องทำมาหากินอะไรแม่เขารวย ตั้งแต่พิธาลงสู่สนามการเมือง ตอบผมหน่อยว่าอาชีพของพิธาคืออะไร พิธาทำมาหากินอะไรครับ พันนิกาทำมาหากินอะไรครับ หลังจากออกจากการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วปิยบุตรทำอาชีพอะไรคนเหล่านี้อยู่ได้อย่างไรในขณะที่พวกคุณกองเชียร์ของเขาปากกัดตีนถีบในทุกๆวัน เขาไม่เคยลำบากกว่าคุณนะครับ และเขาไม่เคยลงมาลำบากกับคุณเลยด้วยซ้ำ เขามีหน้าที่ผลิตวาทกรรมมาปลุกอารมณ์คุณไปวันๆเป็นครั้งเป็นคราวไป ในเวลาที่พวกคุณอยากเห็นพวกเขามีอำนาจ เขาฝันถึงอำนาจที่ได้มาเพื่อคุณหรือเปล่า คุยกับลูกหลานของพวกคุณบ้างนะครับ อย่าให้ความรักทางการเมืองนอกครอบครัว เอาลูกของคุณไปเป็นแพะบูชายัญ ประเด็นอะไรอะ ที่พรรคส้มฝันแทนลูกหลานของพวกคุณ ให้พวกเขาสามารถอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมีอนาคตมีการมีงานแข่งขันกับเวียดนามได้แข่งขันกับโลกใบนี้ได้ เขาเอาลูกคุณไปตอบสนองความต้องการทางการเมืองของเขาทั้งนั้น เนี่ยครับ จะเลือกตั้งอีกแล้ว โพลมากี่โพลก็ส้มชนะ ผมถึงต้องถามคุณหญิงสุดารัตน์ไงครับว่า ประชาชนเป็นตัวแทนของความยุติธรรมได้จริงๆหรอ ประชาชนหมกมุ่นอยู่กับคนที่รักพรรคที่ชอบเท่านั้น ชี้นำนิดเดียวก็เฮละโลแล้ว รักคนนี้สิเกลียดคนนี้สิ แล้วเราจะเอาประชาชน 50,000 ชื่อถอดถอนนักการเมือง ถอดถอนองค์กรอิสระโดยข้ามกระบวนการยุติธรรมได้เลยจริงๆหรอ ย้ำอีกครั้งว่าเงินอย่างธนาธรนะจ้างคน 50,000 คนถอดถอนคุณหญิงสุดารัตน์แป๊บเดียวเสร็จ สิ่งที่คุณหญิงเสนอและออกแบบไว้จึงไม่รอบคอบพอ ที่จะใช้เป็นหลักในการอยู่ร่วมกันอย่างมีกระบวนการที่รัดกุมรอบคอบและเที่ยงธรรมได้อย่างแท้จริง คุณหญิงจึงไม่ควรจะโต้แย้งกรจาติกวณิช และจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แบบนั้น คุณหญิงต้องรีบกลับไปรบข้อความบนป้ายโฆษณา ว่าไม่โกงมีประสบการณ์ทำงานสำเร็จ เพราะประสบการณ์ไม่ได้ยืนยันความคิดนี้ให้คุณหญิงรอบคอบเลย